หนึ่งองค์สององค์
หายไปไหนหนึ่งองค์ล่ะ
ไม่ใช่เดินไปแล้วเหรอ
เดี๋ยวแต่หลวงพ่อโสธรเนี่ยจะมีคนนำออกมาก่อนเมื่อกี้มีอยู่สององค์คือพระแก้วกับพระพุทธชินราช
ไปพร้อมกันไม่เว้ย
แล้วโต๊ะมีกี่ตัวครบสามยัง
สามค่ะสาม
หลวงพ่อโสธรหายตัวได้ มาได้ไง
ที่ผมด้วย
ขี่มอเตอร์ไซค์มา
เดี๋ยวฮะเดี๋ยวเรียกมอเตอร์ไซค์มา
เดี๋ยวเช็คข่าวครับเช็คข่าว
ใครมีเบอร์เขา
เบอร์เอาเบอร์น้ำผู้ใหญ่บางที เบอร์โทรน้ำผู้ใหญ่น่ะ
ใหญ่ไหนน่ะ เนี่ยเราถามเด็กเนี่ย
เมื่อกี้เห็นมีคนอุ้มพระไปยังมีไหม
ยังครับ
ยัง ว่าหนูขี่ไปดูแถวนู้นสิมีพระโสธรอีกองค์ไหม
ที่ว่าใครที่สะพายมา
สัมพุทโธวิชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทู
ใครวะ
ก้อนใหญ่ก้อนนู้นน่ะ
ครับ
เคยร่วงลงมา
มันน่าหลงละ
จะได้มีชื่อเสียงธุรกิจใช่ไหม
ธุรกิจ ทำไมไม่ใส่มา
ดีเนาะ
โอ้ดีจังเลยโอ้ย
ไปเนี่ยเดี๋ยวป้าไปเปิดในเน็ตดูนะอีกหน่อยจะมี ปางที่เราเดิน
ได้ก็จะมีเว็บไซต์
ห้ามเข้าเขตอันตราย
เอาท่านที่ไปกราบพระนี่แหละแล้วเราก็ลุงเนี่ย นะลุงนะ เดี๋ยวเราเอาลุงลงมา
โอ้โห ทำไมพวกเราเก่ง
ปางก็เรียกป้าบอกป้าเร็วๆป้า
วิ่งเขามันยากมากเลย
อ้าวน้องป้า ป้าตามหนูมาป้า ป้าหมดเลย
เนี่ยระวังท้ายหนูนะหนูร่วงแล้วล้มทับเลยนะ
สู้สู้
พี่สุใจ ขึ้นไปแล้วเนี่ย ใจขึ้นไปแล้ว
เข้าไว อย่าไปสนใจคนอื่นสนใจตัวเอง ให้เร็วที่สุด อย่าให้ทิ้งเขาทิ้งช่วงได้
มันขึ้นไม่ได้อีกแล้ว
ถึงแล้วเหรอคะ
ไม่แข็งแรงนะอย่าเหนียวมือมาเอาผ้ามาก่อน
จะโหดก็ตรงนี้แหละ โหดตรงนี้แหละ เดี๋ยวอาจารย์ลองดู
ไม่มีคนฉุด
ไหวอยู่
ขามันก้าวไม่ขึ้น แล้วก็หาทาง
เนี่ยโยมทหารเนี่ยเดี๋ยวเขาถือให้ เนี่ยเอาไว้บางตรงนั้นเดี๋ยวเขาถือให้ ไปเราไปแต่ตัวแล้วไปรอข้างหน้า เพราะตัวนี้มันจะยาก
ตรงนี้ขึ้นได้
หลง ตรงนี้โหดนะ
ไหวเปล่า
อาจารย์มันไปภูกระดึงเลย ภูกระดึงก็อย่างเงี้ยปีนป่าเลย
สูงไหมภูกระดึง
น้ำหนักเขาน้อย เราที่แบกน้ำหนัก
ใช่ค่ะ
น้ำหนักเราเยอะมันก็ลำบากเด็กน้ำหนักเบา เดินนิดหน่อยจะถึงป่าไผ่เวฬุวัน
อยู่เราก็ได้แผลกันมาเลือดไหลเลยเห็นไหมน่ะพี่เขาอ่ะนั่นน่ะใช่ป่ะ ได้แผลเหรอ
ให้สวดพระคาถาหลวงพ่อภาษีลืมหมดเลย เอาใหม่
เดี๋ยวดีๆนะลูก ไปตามนี้เข้าไป
เออว่ะเขาไม่หลอกหรอมั้งเนี่ย
เอาไปทำไมทางนู้นล่ะลูก ไปมาทางนู้นนะครับ
เนี่ยจุดพักกึ่งกลางเวฬุวันสวนไม้ไผ่
คนอุ้มพระนี่สุดยอดเลยเนี่ย
คนไหนอุ้มพระอะไรพระมันจะมีแรงด้วยอย่างเอดิ ปกติเอไม่ได้แรงดีอย่างนี้อุ้มพระเสร็จมีอะไรเทวดาก็พาไป พระอาจารย์เลยบอกว่าให้เราถือของสักอย่างหนึ่ง เอเป็นคนอ่อนแอกว่านี้อีกนะ ป่วยด้วย ไอ้พวกอุ้มพระเนี่ยดูท่าทางกระต้องเลิกทหารไปไหน
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็ได้มาถึงครึ่งทางของเขาถมอรัตน์แล้วนะคะ ตรงนี้นะคะเป็นป่าเวฬุวันค่ะ ขอเชิญชวนนะคะ ทุกท่านมาเที่ยวได้นะคะ ไม่เหนื่อยเลยค่ะ สนุกมากค่ะ ดูหน้าค่ะ
ดูหน้า ดูหน้า
นะคะ
เสียงเป็นลมไปแล้วเฮ้
เอาไปถูกทางเปล่า
ทางนี้ครับพระอาจารย์
ใช่ใช่ ก็ของ
ใช่ใช่
เน้นเขาหน่อย
อาตมามาครั้งแรกมาได้แค่นั้นอยู่ตรงนั้น
เดี๋ยวไปถ่ายที่
โอ้โหลงมาแล้ว
แม่บิ๊กเดี๋ยวค่อยๆ
เดี๋ยวเจอ
แม่บิ๊กไปให้ได้ ค่อยนะคะ เรื่องรองเท้าจะลื่นแล้วค่ะขอบคุณมากค่ะ
โอ้ โอ้
แม่จะเลาะ
อ่ะ เดี๋ยวมา
ไหวไหว
ตามอาจารย์มา
นี่
โอ้เลยอ่ะ นี่คือทางขึ้น ถ้ำถมอรัตน์ ได้ประมาณ 70% แล้ว เนี่ย ตรงนี้ทางดีมากดีใช้ได้เลย นะ เป็นชาวพุทธนักแสวงบุญต้องพิชิตเขาคิชกูฏเขาวงพระจันทร์
ไหนลองไม้พึ่งมั่ง
เขาหนอ นะแล้วก็
แล้วแต่เนาะ
ถ้ำถมอรัตน์หรือเขาถมอรัตน์เนี่ย ศรีเทพเพชรบูรณ์
รอแป๊บนึงนะรอแป๊บนึง
เอาเลยเอาเลยเอาเลยได้พักไปด้วย
ดูแล้วถ่ายผมก็รู้แล้ว จะเต็มขนาดไหน ดำมันต้องบวกต้องลบอีก2แล้วข้างบนมีอะไรถ่ายไหม มีข้างหน้า หน้าผาถ้ำ น้อยพยายามเดินดูมันจะมีเปลือกกับลาบชัน
แม่นี่ลาบจริงๆ จะบอกขึ้นที่ชันหน่อยนะ
นี่คือส่วนของหน่อยที่บอกไว้
อยากดูของดีๆก็ลำบากอย่างนี้ ถ้าใจ ชอบ
ชอบอยู่ ที่คำนี้ หุยเล่หุย ฟังจากเสียงนะคะ
ตั้งนี้นะ
หุยเล่หุย ดันค่ะกำลังดัน Thank you เจดันค่ะ มาค่ะ
เอาพูดอีกสักหน่อย
ใกล้แล้วค่ะ
ใกล้แล้วใกล้หมดแรงแล้ว
ใกล้เล่นนะคะ ตามมาค่ะ
เอาลองเดินขึ้นไปหน่อยดิ
แป๊บนึงขึ้นเหนือก่อน ขึ้นเหนือนะ อย่าลงเลยก็ค่ะ
ขอแซงแล้วนะครับ เตะ
วน ไปละ
แม้ว่าแต่พิธีกรดูตากล้องสิ
ไม่เป็นไร ยังไงกล้องก็ไม่ได้ส่องหน้าเรา
หน้าเราดูไม่ได้เลยใช่ไหมเรื่องเนี้ย
ทางขึ้นไปแล้วทีนี้ แล้วลูกใจเย็นใจเย็นใจเย็น ค่อยๆค่อยๆค่อยๆนะลูกแล้วไหลมันมา ค่อยๆลูก สู้สู้สู้ถึงแล้วถึงแล้ว
นี่ไง
ได้ป่ะขึ้นได้ป่ะ
มา พัดใกล้ถึงแล้วอุ้มหน่อยดิ ชูมือหน่อย
หน่อยเดียวคานขึ้นไปเลย แค่นั้นเลย
ก็คือยึดติดไว้ตรงนั้นพอ ครับ
โอเคครับ ก็ดึงแล้วลากไปนู่นแล้ว
โอเคน้องตรงนี้จบแล้ว
อ๋อนี่ถึงถ้ำแล้ว
ลงไปข้างล่างเลย
เออลากไปเลยลากลาก
เดี๋ยวถอดรองเท้า
โอ้
ตามธงมาเนี่ยตามธงมา
ลงเลย
ขึ้นมาขึ้นมา
เขาตาม
เอาลงมาบอลลงมา ฮะ แอมไหนสอดไปฝั่งนี้ดิ
ซอกได้ไหมแง่หินมัน
ไม่น่าไม่ใช่นะ
แง่หิน มีรูไหม
น้ำไหมครับ
ดึงไปนู่นเลย
เฮ้ยตกพื้น
ค่อยๆนะค่อยนะ
นี่มันจะกิ้งไปโดนคนข้างล่างเขาจะพากันหล่นไปอีก
ทำตามไปเลยพวกทำไปเลยแล้วก็ตามด้วยดำปล่อยมาแมนปล่อยมาทำยาวไปเลย ทุกคนมา แมนปล่อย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 มันทันโอ้ย ไปเลย เดี๋ยวแมนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง